รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่ เธอ
แค่อนาคตครูยังรักพวกเรา ไปเลย ตามสัญญาว่าครูกลับมาหาพวกเรานะครับประมาณห้าเป็นวัน ทำทางคือประมาณแล้วก็วันสุดท้าย บางคนไม่อยากร้องไห้เลยว่ะไม่รู้จะบอกอะไรไว้ที่อะไร โอเคนะครับครูมาหาพวกเราครับ ยังไงความสุขเดี๋ยวนะ
ไม่ไม่ออก
พวกเราครับ ก็ขอให้รักกันแบบนี้ด้วยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวครูมาแล้วโอเคต้องทุกคนนะห้องบอกเคารพลูก แล้วห้องบอก โอเคครับ โอเคครับ
ได้เจอเธอ ขอบคุณสวงสวรรค์ ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวจนเหตุที่
ดีใจที่ได้มาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เอ็กซ์แล้วก็ได้เรียนห้อง สองทับสี่ค่ะ ขอบคุณอาจารย์เอ็กซ์มากที่คอยเป็นห่วงแล้วก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ
ก็อาจารย์เอ็กซ์นะหนูก็ขอบคุณใน ทุกเวลาที่อาจารย์เอ็กซ์ ได้คอยดูแล แล้วก็เป็นโฮมรูมที่ดีคอย สั่งสอนพวกเรา แล้วก็ยกโทษให้กับความผิดทุกๆอย่างที่พวกเราเคยทำ หนูก็รักอาจารย์เอ็กซ์มาก แล้วก็อยากให้อาจารย์เอ็กซ์มีความสุข ก็ขอให้ อาจารย์เอ็กซ์มีความสุขทุกๆด้านละกัน แล้วก็ขอโทษกับทุกอย่างที่หนูเคยทำผิดมา แล้วก็ โชคดีแล้วกันค่ะ
<laughs> ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากค่ะแต่ว่าขอบคุณ ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆขอบคุณค่ะ
ครับปิงนะครับ ครับ ขอให้อาจารย์เอ็กซ์ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
ส่วนผมก็สองปีที่อาจารย์เอ็กซ์ดูแลผมมา ผมรู้สึกดีและรักรักอาจารย์เอ็กซ์มากครับ คิดว่าเวลาที่เราอยู่กันมาเนี่ยเป็นเวลาที่ดีที่สุดเวลาหนึ่งของผม แต่วันนี้อาจารย์เอ็กซ์จะต้องจากเราไปแล้ว ผมก็ ขอให้อาจารย์เอ็กซ์ประสบความสำเร็จในทุกอย่างครับ ผมรักอาจารย์เอ็กซ์มากครับ
ขอบคุณสวงสวรรค์ ที่เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก
พลอยน้ำแตงโมฟ้าพี่เฟย์ค่ะอาจารย์เอ็ก หนูก็ขอขอบคุณอาจารย์เอ็ก ทุกทุกอย่างที่อาจารย์เอ็กเคยมอบให้กับพวกหนู ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด ขอบคุณรอยยิ้มที่มอบให้กัน ขอบคุณ คำปรึกษาดีๆ ที่ ตอนที่หนูมีปัญหา ก็พูดยังไงก็ไม่อยากให้จากกันอะ หนูก็รู้ว่าอาจารย์เอ็กซ์ก็ต้องไปใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าหรอก
แล้วอนาคตนะเนาะ
เพื่ออนาคตอะ หนูก็เข้าใจ
แค่อาจารย์เอ็มไม่เลือกไว้ที่ไกลๆก็ดีแล้ว
หนูไม่หนูไม่ หนูไม่โกรธอาจารย์เอ็กซ์แล้วนะหนูไม่โกรธแล้วแต่อาจารย์เอ็กซ์ไปอาจารย์เอ็กซ์ต้องกลับมาเยี่ยมพวกหนูบ้างนะ กลับมาเยี่ยมบ้างอะไรอย่างนี้
นะนะพลอยก็ อยากจะบอกว่า ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มีให้กันก็ความรัก รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ น้ำลาย น้ำลาย กลิ่นปากแอนก็ ขอให้ อยู่ที่นู่นอ่ะขอให้มีความสุขมากๆกลับไปมีสาวด้วย แล้วก็ ก็ ขอบคุณที่ไม่เลือกไปที่ไกลๆทั้งที่มันดีกว่าแต่เลือกที่ใกล้ๆเพราะอยากอยู่กับพวกเราไงก็ อาจารย์เอ็กซ์ก็เป็น Guru แล้วอ่ะก็อย่าลืมพวกเราแล้วกันนะคะ
ก็อยากขอบคุณอาจารย์เอ็กซ์นะคะ ที่ดูแลเป็นชาว Guru มาตลอด ก็ผ่านมาสองปีแล้ว อาจารย์ก็คอยแบบให้คำแนะนำกับพวกเรามาตลอด อยากจะบอกว่า อยากจะบอกว่ารักอาจารย์เอ็กซ์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ถ้าว่างๆปิดเทอมอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวหนูจะไปด้วยทั้งห้องเลยจะไป นะคะ เดี๋ยวหนูไปเปิดแผ่น
ของ Google ดู
เออเนี่ย ตั้งแต่เป็นนักเรียนมา อาจารย์อะเป็นโฮมรูมผู้ชายคนแรกเลยรู้ป่ะแล้วก็เป็นโฮมรูมที่หน้าบานที่สุดเลยอะเออแบบอายุน้อยที่สุดด้วย ก็ หนูว่าอาจารย์เอ็กซ์เป็นโฮมรูมที่ดีมากอะหนูรักอาจารย์เอ็กซ์มากแบบอาจารย์เป็นห่วงอาจารย์แบบอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละอาจารย์ก็รู้ใช่ปะล่ะไม่พูดก็รู้ใช่ปะล่ะ โอเคก็ยังไงดีอะ เนี่ยที่ทำให้อ่ะคือแบบมันอาจจะไม่สวยไม่อะไรมากเพราะว่าหนูรีบจริงๆอ่ะอาจารย์อะบอกกระทันหันอ่ะ
การบอกกระทันหันไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ก็ ยังไงขอโทษเนาะเออยังไงก็ขอโทษสำหรับเรื่องที่ ที่มัน ทำแล้วทำแล้วมันหนักใจอ่ะที่ทำให้
อาจารย์เอ็กซ์หนักใจหรือเสียใจอะไรอย่างเงี้ยก็พวกหนูก็ขอโทษ
ก็
อืมนั่นแหละคือแบบแล้วการสอนของอาจารย์เอ็กซ์อะหนูชอบมากอ่ะอาจารย์เอ็กซ์อะไร
ดีดีที่สุดเลยนะที่หนูอยู่เนี่ย
อาจารย์สอนดีมากอ่ะ
แต่แต่แต่ยังไงก็ ออกข้อสอบยากมากอาจารย์เอก
ใช่
สอบอ่ะ สอนดีมากแต่ออกข้อสอบยากมากอ่ะ
แต่พวกเราต้องผ่านนะพวกเราตั้งใจใช่ไหม
แต่พวกเราต้องผ่านให้เกรดสี่ เราจะได้เกรดสี่ใช่ไหม
รักอาจารย์เอกค่ะ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย
ผมมี ผมรักอาจารย์เอ็กมากครับ I love you ครับผมชื่อแซนนะครับขอให้อาจารย์เอ็กโชคดีครับ ผมชื่อจีวีนะครับ ขอให้อาจารย์เอ็ก ประสบความสำเร็จ มีประสบความสำเร็จนะครับ
เสียงนัดติดว่ะ
อย่าลืมอย่าลืมลูกศิษย์นะครับ ครับ ขอให้ อาจารย์เอ็ก ประสบความสำเร็จในชีวิต มีการงานที่ดี อย่าลืมลูกศิษย์ครับ
ใช่ว่าดี ก็ขอให้อาจารย์เล็กโชคดีแล้วกันนะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากก็ อาจารย์เป็นอาจารย์ที่ดีที่สุดของหนู แล้วก็หนูจะไม่มีวันลืมอาจารย์เลย
เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุก
แม่วันนี้
เนี่ยซื้อมาให้นะ แต่ก็รู้ว่ากินไม่ได้แต่
หนูเลยกินแทน
กินแทน
อร่อยมากจริง
สุดยอด
การเรื่องอะไรกันเนี่ย จะแท้
อ่ะพูด
จะไปแล้วใช่ไหมล่ะ ไปเถอะ รักอาจารย์นะ
รักมากๆด้วย
มาชัดๆรักอาจารย์นะ ก็ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้พวกเรามา ขอบคุณ Guru ถ้าไม่มีอาจารย์ก็คงไม่มี Guru
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างค่ะ แล้วก็ถ้าจะไปแล้วอ่ะ ขอให้มีความสุขนะ
ขอให้มีความสุขมากพวกเราเข้าใจอาจารย์ไม่ ไม่
ไม่โกรธ
ไม่ ไม่โกรธไม่อะไรอาจารย์เลย ดีใจด้วยซ้ำที่อาจารย์ได้ ไปที่ที่ดีได้ไปบรรจุราชการเพื่ออนาคตที่ดีของอาจารย์เพื่ออนาคตของโฮมรูมที่เรา โฮมรูมที่เรียกได้ว่าเป็นมากของโฮมรูม
ใช่ ขอให้อาจารย์ ประสบความสำเร็จแล้วก็ถ้าว่างเดี๋ยวพวกเราจะไปเยี่ยม แต่ก็คงไม่ว่างหรอกไปเยี่ยมพวกเราดีกว่า
อาจารย์มาเยี่ยมพวกเราจะง่ายกว่าพวกเราสี่สิบเก้าคนมาเยี่ยมอาจารย์ ก็
เดี๋ยวหากันไม่เจอ
นะ ไงอ่ะก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอยากบอกได้คำเดียวว่า
อะไรไม่บอกอะไร
รักมากมาย จุ๊บ จุ๊บ อะไรยก
รักไงอ่ะโลกของเราอ่ะ ว่ากันว่าโลกอ่ะหมุนด้วยความรัก แต่สำหรับ Guru อ่ะโลกของ Guru อ่ะหมุนได้เพราะอาจารย์ ก็รักอาจารย์มาก มากที่สุดมาก ไม่ร้องไม่ร้อง
เราจะจากกันด้วยรอยยิ้ม
เราจากด้วยรอยยิ้มเรา happy เรา happy มากๆ happy จริง เยอะไป เราสลังโยให้อาจารย์หน่อย
นะ
เอ๊ะรักตัวเองนะคะโชคดีค่ะ บ๊ายบาย
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกัน
ตอนนี้สวัสดี คิดถึงนะ ก็ใจจริงก็ไม่อยากให้ไปหรอก แต่จะไปก็ดีล่ะ ก็เจออนาคตที่ดี ก็รักอาจารย์นะ อาจารย์อ่ะเป็นที่สุดของพวกเราแล้วล่ะ เป็นอาจารย์ที่ เยี่ยมมาก ก็รักอาจารย์อ่ะ กลับมาเยี่ยมกันบ้างนะ
สวัสดีครับอาจารย์ ผมฟิล์มนะ มีอะไรบอกด้วย ตั้งแต่อยู่กันมานี่อาจารย์สอนดีมากเลยวิทย์ ผมไม่เคยเรียนอะไรรู้เรื่องเท่ากับเรียนกับอาจารย์เลย จริงๆจากใจ
ขอให้อาจารย์ไปดีแล้วกันครับ อาจารย์ไปที่ชอบนะ แต่ว่าไปที่ที่อาจารย์ชอบอ่ะ ผมไม่มีอะไรจะพูดละ นอกจากคำว่าขอบคุณครับ
สวัสดีอาจารย์เอ็กซ์ ขอบคุณอาจารย์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างมากๆนะ ขอโทษที่ทำตัวไม่ดี ขอโทษถ้าเคยทำให้อาจารย์เสียใจ ช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน มันสั้นมากๆ อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไป ไหนอาจารย์สัญญาว่าจะอยู่ด้วยกัน แล้วอาจารย์ไปทำไม ไม่อยากให้อาจารย์ไป แต่รู้ว่ามันคืออนาคตของอาจารย์ รักอาจารย์มากๆนะ เงินก็ไม่ต้องทวงมากนะ เดี๋ยวจ่ายให้ พี่งบให้มันน้อยกว่านี้หน่อยก็ดี ดูแลตัวเองด้วยนะ รักษาสุขภาพตัวเองด้วย ขอให้หล่อๆแบบนี้ตลอดไป รักอาจารย์นะ กระดาษแผ่นนี้มันเป็นกระดาษเปล่า แต่ทั้งหมดอ่ะมันออกมาจากใจ รักอาจารย์มากๆนะ
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉัน
นั้น
นั้น
หนูชื่อพิมพ์ ชื่อต้า Guru Guru เหมือนกัน เราอยู่มสองทับสี่ แล้ว
อาจารย์ที่ปรึกษาชื่ออะไรนะ อาจารย์เอก จะไปแล้วด้วย
เชอะ
โอ้โหหยิบมามาก
งอนแล้วนะเนี่ยทำไมไม่บอกกันเลยอ่ะ ไม่บอกแล้ว
เขาก็บอกไปแล้วนะ
ว่าอาจารย์บอกไปแล้วนะ
บอกกันทันหันไง
ไม่
อ่ะตัดบทอยากบอกกันเลยจารย์เลย
อยากจะบอกว่า ขอบคุณอาจารย์ที่แบบดูแลเรามาตั้งสองปีอ่ะ แต่ว่าภูมิใจที่อาจารย์ทนพวกเราได้
อร่อย
เรา Guru ก็ไม่รู้สิแต่จะคิดถึงอาจารย์นะ เราไม่ลืมอาจารย์ด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าคนใหม่จะเป็นยังไงอ่ะ แต่ว่าเรารักอาจารย์ที่สุดแล้ว
ดอกมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บาย
เออไม่อยากให้เจเน็กไปเลยค่ะ
ไปเลยนะอาจารย์ไม่ไหวอ่ะ
อาจารย์จะไปทำไมอ่ะ ไปทำไมไม่ต้องไปเลยถ้าเจเอ็กไปแล้วเศร้าอ่ะ อาจารย์เอ็กไม่อ่านในเฟซหรือยังดราม่ามากๆเลย เอออยากไปเลย โอ้ขอโทษที่ไม่จ่ายเงินอาจารย์เองนะขอโทษที่ชวนเรียนบ่อยด้ว ขอโทษที่อาจารย์เอ็กซ์ต้องจ่ายเงินห้าร้อยให้กับห้อง
ใช่ขอโทษที่ไม่ชอบปิดไฟ
แต่หนูสาบานว่ามันปิดไฟแล้วจริงๆ
ก็คิดถึงอาจารย์เอ็กซ์มาก
อยากมามากอาจารย์เอ็กซ์มาทุกวันเลยนะ
ดีมดีมพูดบ้างดิ เอ็กซ์ไม่ไปด้วยอ่ะ ดีมดราม่าแล้วค่ะอาจารย์เอ็กซ์ดีมไม่เคยดราม่าเลยนะคะ
ไม่เคยร้องนะ
ดีมมาโรงเรียนแล้วเซ็งอ่ะอาจารย์เอ็กซ์
ไม่มีอาจารย์เอ็กซ์คอยสวัสดีค่ะ
อาจารย์เอ็กซ์ถ้าหนูหนูก็เหมือนดอกไม้ที่แห้งตายเลย
ใครคอยแท็กคอยเล่นด้วย
โอ้ยอาจารย์เอ็กซ์
รับไม่ได้รับไม่ได้
ไม่ได้
บนโซโล่เดี่ยวไหมบน น้ำตาไม่ออกนึกไม่ออกแล้วอ่ะบนร้องไห้แล้วเนี่ยอาจารย์เอ็กซ์
ทำไมไม่ถึงวันจันทร์เลยอ่ะ
โอ้ คิดไม่ออกแล้วอ่ะ
ขี้โม้
ไม่โม้มา คิดไม่ออกแล้วอ่ะ
ยังไงใจก็มาเยี่ยมบ่อยๆนะคะ
ไม่เอาเยี่ยมทุกวันเลยขอบคุณอาจารย์เอ็กซ์นะคะ
บางเวลาที่ฉันขาด เธอจะเติม
มาทำไมเนี่ย
ติวมาติวมาติวย
ากมากเลยจะเน่
ดูสิคณิตศาสตร์
ใช่
อะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
แหมอย่างหนูนี่ก็เจ็บแบบนี้เหมือนกันนะจ๊ะ
พวกแกกินกันมาไม่ยอมชวนจะเล็ก
ไม่
ไม่มีพิรุธอะไรกันเลย
ฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย บางเวลาฉันร้องไห้ เธอยังให้ไหลอีก
สวัสดีค่ะอาจารย์เอ็กซ์อยากบอกอาจารย์เอ็กซ์ว่ารักอาจารย์เอ็กซ์นะ ไม่อยากให้อาจารย์เอ็กซ์ไปเลยแต่อาจารย์เอ็กซ์ต้องไปอ่ะ
ไม่เก็ตเลย
แค่นี้แหละมีอะไรจะพูดแล้ว
ไปอาจารย์เอ็กซ์อาจารย์เอ็กซ์มากอะจะไปแล้วก็เออนะ ลาจริงๆก็เราไม่ได้อะเข้าใจไม่ได้เข้าใจเอง ไม่จะพูดแล้วอ่ะจะร้องไห้
สวัสดีค่ะคุณเอ็กซ์ เออคิดถึงกันบ้างนะ ไปแล้วอย่าลืมกันนะมาเก็ตมีเนาะ รักกันมากนะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอาจารย์เอ็กซ์ นี่แนนค่ะ หวังว่าต่อไปคงจำพวกเราได้นะคะ เราก็ไม่อยากให้อาจารย์เอ็กซ์ไปไหนแต่เพื่ออนาคตที่ดีของอาจารย์เอ็กซ์ก็ไปไปเถอะนะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เอ็กซ์อย่าลืมนึกถึงพวกหนูด้วยนะคะคิดถึงมากค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เอ็กซ์รักอาจารย์เอ็กซ์มากนะดูแลสุขภาพดีๆนะ สวัสดีค่ะอาจารย์เอฟก็ที่จริงไม่อยากมาพูดตรงนี้ เพราะว่ามันหมายถึงการจากลา แต่ก็อยากให้รู้ไว้ว่าความรู้สึกที่หนูมีอ่ะ
ฉันร้องไห้ เธอยังให้ไหลอีก ไม่ใช่คนที่โชคดี ที่เกิดมามีทุกสิ่ง แต่ฉันโชคดีจริงๆที่มีเธอ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดี อยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉัน ด้วยทุกเวลาของฉันตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดี อยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉันด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้ เธอ
ทำไมถึงรักอ X We love R
X
เอ
หายแล้วเหรอหายแล้ว เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยกดหยุด
สวัสดีค่ะ โอ้ยเอาคนเลยเลยเอาเลยเรา
สวัสดีค่ะอาจารย์เอก
อ้าว
ก็ไม่มีจะพูด
ไม่รู้จะพูดอะไรดี
ไอ้ว่า
สวัสดีอาจารย์เอกอาจารย์เอกจะได้ดูไหม โอเค
กว่าอาจารย์เอ็กจะได้ดูก็คงไปแล้วแหละ
บ๊ายบาย
เออโชคดีนะ ใจเลยอ่ะ เอาเลย
ไม่คิดนะก็ อย่าลืมกันละสี่เก้าห้าเก้าห้าคนดูอย่าลืมนะ
อาจารย์เอ็กกลับมาเยี่ยมเลยนะ
อยากไปที่กินไปที่อยากไปแล้วหนูว่าอาจารย์ก็ไม่อยากไปหรอ ก็โชคดีขออาจารย์โชคดีเราไม่มาดูอาจารย์แน่ก็ขออาจารย์ไม่ดู
ตัวตัวอ่ะ
รู้ไหมเตย อาจารย์มากกว่าของเราอาจารย์เป็นเหมือนทุกอย่าง
เจน
หวัดดี หวัดดี หวัดดีสิ เฮ้ย
อ่ะเริ่ม ไปแล้วใครจะมา อ้าวขอบคุณนะ
เรา ไม่ทะเลาะกันเพราะ ให้ทำเพื่ออาจารย์ ขอโทษถ้าทำตัวไม่ดี
พูดว่าอะไร
ความในใจไง
ยังไม่ได้บอกอะไรเลยนะ
พี่แค่บอกว่าหวัดดีชื่ออะไร
สวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์ผมพิมพ์นะ ผมมีอะไรบอกอาจารย์ บอกว่าอะไรดี
อ้าว
เดี๋ยวผมขอคิดก่อน เดี๋ยวผมจะโทรศัพท์ไปบอกนะครับสวัสดีครับ
คิดเอาจริงๆอ่ะ พูดไม่ได้ต้องมีสคริปต์อ่ะ
หันหน้าเข้าหาตัวเองดีค่ะอาจารย์เอ็ก
เปิดอยู่ปะ จะเปิดอยู่ปะ อ่ะยัง
ถ่ายถ่ายดีถ่ายเขาด้วย
เปิดยัง โอเคนะ
ดีค่ะอาจารย์เอ็กก็เปรี้ยว น้ำค่ะ ไอ้นัทก็ เขาอยากเก่งเลยถ่ายในสคริปต์ ก็
ไม่มีอะไรจะทำ
ใช่ไม่มีอะไรทำอ่ะมันว่างค่ะใช่เพราะว่าแบบ มันไม่มีอาจารย์เอ็กแล้วต่อไปเนี้ย หนูไม่อยากรักอาจารย์เอ็กไว้นะหนูรักอาจารย์เอ็กอยากให้อาจารย์เอ็กไปที่ดีๆแบบ
แต่มันทำใจไม่ได้อะแต่
ใช่แต่เออนั่นแหละแล้วไม่เป็นไรหนูรู้ว่าที่อาจารย์เอ็กจะไปมันจะทำให้อาจารย์เอ็กเนี่ย ดีขึ้นแบบทั้งด้านการงานอะไรอย่างนี้อนาคตใช่แล้วหนูก็ หวังดีกับอาจารย์เอ็ก
หนูก็ขอให้อาจารย์โชคดีนะคะ
ใช่หนูก็ ให้อาจารย์โชคดีทุกด้านเลยความรักการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างขอให้อาจารย์เอ็กหล่อขึ้นทุกวันทุกวันแล้วกัน
แต่งนิยาย